คลิปนี้ลุงจะมาทำ challenge ปั้นไอดีใหม่เพื่อจัด McLaren F1 LM ซึ่งขายภายใน สาม วันเท่านั้น ลุงจะทำได้ไหม โฆษณาโฆษณา หากใครอยากมีพระหมบกาวๆขังๆ สามารถซื้อได้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลย และถ้าหากกำลังมองหากางเกงใส่ชิวๆลุงก็มีให้จัดเหมือนกันเพียง ห้า Robux เท่านั้น มีทั้งกางเกงขายาวสีดำขาสั้นและลายผ้าขาวม้า ซึ่งแถมรองเท้าแตะช้างดาวตึงๆให้ใส่อีกด้วย อย่ารอช้ารีบมาอุดหนุนกันเลย มาเรามาเริ่มทำ challenge กันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยเงิน หมื่นห้าพัน และเข็มไมล์ศูนย์ซึ่งตอนนี้ทุกคนคงคิดแล้วว่า ฟาร์มไม่ทันแน่ฮ่าฮ่าเพราะไม่มีรถแรงๆฟาร์มเลยจะฟาร์มได้ไงฮึนี่ไงล่ะ ใช้รถของลุงเป็ดไงฮ่าฮ่าเพราะว่า map Driving Empire เนี่ยสามารถขับรถของเพื่อนได้นั่นเอง ลุงเลยทำ challenge นี้ได้อะฮิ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  พูดมากไปแล้วไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า
Later.
ได้หนึ่งล้านแล้ววู้วู้ดีใจคนเดียว เมื่อดีใจเสร็จแล้วลุงก็ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มขับวนแล้ววนเล่า จนมี เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจ บางคนก็เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งถือว่าดีมาก ไม่คิดว่า เอฟ ซี จากโลกโอไฮโอเนี่ยจะมีคนดีๆแบบนี้ด้วย และสิ่งที่ลุงติดภารกิจอันใหญ่หลวงนั่นก็คือ ลุงจะต้องไลฟ์สดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทำให้ลุงต้องวาน เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดนั่นแหละช่วยลุงทำ challenge นี้ไปด้วยกัน บอกได้เลยว่าสนุกมาก ก็เลยพา เอฟ ซี ช่วยลุงฟาร์ม ฟาร์มแล้วฟาร์มเล่า จนในที่สุดก็ถึง สิบ ล้านนั่นเอง สิบ ชั่วโมงสำหรับฟาร์มตัวปั้นใหม่นะครับ นั่นเป็นเพียงเริ่มต้น ฮ่าฟาร์มวันที่สองแล้ววู้วันนี้มี เอฟ ซี มาช่วยฟาร์มด้วยชื่อเน ต้องบอกเลยว่าเนเนี่ยเป็นคนดีดีดียังไงนะหรือ ทุกครั้งที่ลุงเข้าเส้นชัย เนจะรอที่สนามแข่งเพื่อให้ลุงฟาร์มได้อย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ได้มีแค่เนที่ช่วยลุงฟาร์มนะครับ ยังมีอีกหลายคนก็มาช่วยลุงหรือ เอฟ ซี ที่นั่งคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด พักเที่ยงกันหน่อย ซึ่งเวลาลุงพักกินข้าวก็จะบอก เอฟ ซี ให้มาพักกันที่บ้านลุง ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะ จะให้มันคุ้มหน่อย ก็เหมือนการ roleplay ไปอีกแบบ ซึ่งข้าวที่ลุงกินก็คือ ข้าวกับไก่ทอด แค่นี้ก็อิ่มแล้วป่ะ ลุยโต
Later.
บอกได้เลยว่าฟาร์มวันนี้เป็นวันที่เหนื่อยที่สุดสำหรับการฟาร์ม เพราะลุงฟาร์มจนได้ ยี่สิบสาม ล้านนะซึ่งสาเหตุมาจาก เอฟ ซี ทุกคนนะที่มาให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นการจอดรถ meeting ข้างทางให้ลุงเห็นก่อนจะเข้าเส้นชัย หรือจอดให้ชนอย่างพระ
น้องใหม่ไฟแดง น้องใหม่ป้ายแดงอะไรมาเนี้ยชนพระเป็นที่เรียบร้อยไม่บาปหรอก
และการสนับสนุนจากมิสเตอร์เอ็นที่ส่งยาดมมาเป็นโหลให้ลุงได้เสพ <laughs> และก่อนจะไปนอนลุงก็ได้เริ่มฉายหนังที่ลูกค้ามากมายในแชทรอดูหนังไททะเกซีซั่นสองจึงเปิดเกเมเจอร์ขั้นไว้ก่อนจะเริ่มฉายหนังจริง
กำลังจะไปเซิร์ฟธรรมดาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ
หลังจากนั้นก็ฉายหนังตามปกติ ก็จบไปได้ด้วยดีแจ็คกับรถตายคู่ <laughs> เชื่อเลยว่าลูกค้าที่นั่งดูเนี่ยน้ำตาซึมทุกคน <laughs> ซึ้งเหรอขำแทน เป็นวันฟาร์มสุดท้ายที่กดดันที่สุดเพราะรถจะหายภายในเที่ยงของวันนี้ลุงจึงรีบฟาร์มตั้งแต่เช้าโดยมี เอฟ ซี ลิงจักจักกับเนคอยช่วยลุงฟาร์มจนในที่สุด เย้ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง และลุงก็รีบเข้าไปจัดเจ้า McLaren F วัน LM ทันทีได้คันที่ สองห้าศูนย์ห้า อู้เลขสวยอยู่ก็จบไปแล้วสำหรับการทำ challenge ปั้น ไอ ดี ใหม่ให้มี McLaren F วัน LM มาครอบครองซึ่งรหัสนี้ลุงก็ไม่ได้เก็บไว้เล่นเองแต่จะขายต่อให้มิสเตอร์เอ็นซึ่งเป็นคนแรกที่ donate จนติด top อันดับหนึ่งใน TikTok ให้ช่องลงและมิสเตอร์เอ็นกล่าวไว้ว่าพร้อมจะปิดรหัสนี้อีกด้วยนี่มันเสียชัดๆซึ่งไหนๆก็เป็นรหัสแรกที่ลุงปั้นแล้วนะครับจึงจะแถมเงินให้อีกสิบล้านและแต่ง McLaren F วัน LM ให้ครบทุกอย่างเพื่อให้มิสเตอร์เอ็นได้สามารถทำกำไรกับรหัสนี้ได้หรือเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งราคารหัสนี้ลุงตั้งขายไว้ที่ หนึ่งพัน Robux นะครับถ้าตีเป็นเงินบาทก็จะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทถือว่าเป็นรหัสแรกและฟาร์มด้วยพละกำลังลุงและ เอฟ ซี ที่คอย support ให้ได้รหัสนี้มา รหัสนี้มีความหมายจริงๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดใจเพื่อให้ช่องลุงได้ขึ้น feed บ่อยๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆสำหรับวันนี้